มินพีชญา ว่าที่เจ้าสาว ทายาทธุรกิจอสังหารายใหญ่ขอนแก่น กับชีวิตจริงที่ไม่อิงบทนิยาย มินพีชญา นับว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวมากฝีมือแถวหน้าของวงการ ที่ได้ฝากผลงานทางด้านโฆษณาและการแสดงไว้อย่างมากมาย โดยเข้าสู่วงการเมื่อ พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ สองพันหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ขวัญใจสื่อมวลชน และมิสไอโมบาย มินพีชญาได้เซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ด จากนั้นในปี พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มินพีชญาได้รับโอกาสในการเล่นละครพื้นบ้านเรื่อง ปลาบู่ทอง ซึ่งเป็นผลงานละครเรื่องแรก และสร้างชื่อเสียงให้เธอจากบทฝาแฝดเอื้อยอ้าย จากความสำเร็จของผลงานละครพื้นบ้าน เธอจึงได้แสดงละครหลังข่าวเรื่อง เรือนซ่อนรักเป็นเรื่องถัดมา
ปล่อย คุณลุงปล่อยนิดไปสิคะ ปล่อยนิดไป
และได้เป็นนางเอกละครหลังข่าวเรื่องแรก ในเรื่อง รักในม่านเมฆ ซึ่งเป็นละครที่ได้รับอันดับความนิยมสูงสุดในปีนั้น พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มินพีชญายังได้รับรางวัลดาวรุ่งยอดนิยมจากหลายสถาบัน เช่น รางวัลดาวรุ่งมาแรงฝ่ายหญิง จากสยามดาราอวอร์ด รางวัลดาวรุ่งหญิงฮอตแห่งปี จากทีวีอินไซต์ฮอตอวอร์ด และรางวัลดาราดาวรุ่งมาแรง จากรางวัลป๊อปปูล่าโหวต ปัจจุบัน มินพีชญา ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ กำลังมีผลงานละครออนแอร์ทางช่องวัน เรื่องเกมรักปาฏิหาริย์ เรียกว่าแต่ละตอนนั้นกำลังเข้มข้นเลยทีเดียว
เราจะหาหลักฐานทุกอย่างมาเอาผิดไอ้คนชั่วพวกนั้นให้ได้
ในส่วนทางด้านของหัวใจ มินพีชญา เปิดตัวคบกับนักธุรกิจเคเควิน พัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนสู่คนรัก และแฟนๆ ต่างเชียร์อยากเห็นภาพวันวิวาห์แล้ว พร้อมเรียกเธอว่าว่าที่เจ้าสาวแบบเต็มๆ เพราะมินพีชญาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอเองก็พร้อมจะมีครอบครัวและพร้อมแต่งงานแล้ว ซึ่งหลายคนเตรียมยินดีกันแบบใจจดใจจ่อ ด้านการเป็นนักธุรกิจ ต้องบอกว่ามินพีชญาเธอคือทายาทนักธุรกิจจริงๆ เพราะครอบครัวของเธอทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เบอร์ใหญ่ของจังหวัดขอนแก่น มีภาพของมินพีชญาเข้าไปควบคุมการก่อสร้างโครงการหมู่บ้าน บอกเลยว่าเธอมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะมากเลยทีเดียว มินพีชญารับตำแหน่งเป็นบอสมินของบริษัท The Icon Group ธุรกิจขายตรงที่กำลังมีประเด็นผู้เสียหายเข้าร้องเรียน
ไม่ใช่เพียงแค่พรีเซนเตอร์ แต่มินตัดสินใจเข้ามาเป็นบอสมินของครอบครัว The Icon Group เลยค่ะ
และในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เธอถูกออกหมายจับจนกระทั่งมีภาพของเธอเดินเข้าพบตำรวจด้วยตัวเอง ซึ่งนับจากวันนี้เป็นต้นไป เธอต้องเดินหน้าสู้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ต้องบอกว่าชีวิตวันนี้ของมินพีชญา ชีวิตจริงไม่มีอิงบทละครใดๆเลยทั้งสิ้น